เธอจะอยู่คอยใคร เอานะครับไม่ต้องคอยนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับพร้อมส่งวันนี้นะครับอวนเข็นนะครับตาขนาด3เซนนะครับตัวนี้นะครับเป็น N30 นะครับลึก75ตาในแนวดิ่งนะครับลึกประมาณ2เมตร25ในแนวดิ่งนะครับแล้วก็ความยาว100เมตร1หมอนในแนวราบหรือว่าขนาด ยอดนิยมอีกหนึ่งขนาดก็คือความยาว150เมตร1หมอนครึ่งนะครับ2หมอนยาวไป1หมอนสั้นไป1หมอนกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เหมาะนะครับสำหรับเข็น2คนนะครับไม่สั้นไม่ยาวหมอนครึ่งก็น่าสนใจนะตัวนี้นะครับเนี่ยเป็น N30 นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น N30 นะครับตา3เซนนะครับ N30 ลึก75ตาในแนวดิ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อึ๊บเนี่ยนะครับ นะครับ ขึงให้ดูนิดนึงนะครับก็นะครับเป็นเนื้ออวนตาเรือใบทองนะครับแล้วก็เชือกคร่าวนะครับหนา3มิลครึ่งแบบนี้นะครับเวลาชักจะได้ไม่เจ็บมือนะครับ1หมอนครึ่งก็น่าสนใจนะครับตัวนี้1หมอน1หมอนครึ่งนะครับตา3เซน N30 นี้นะครับมีของพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอนะครับ หรือว่านะครับถ้าบางคนนะครับสะดวกกดสั่งในตะกร้าร้านค้าก็ได้นะครับผมปักตะกร้าร้านค้าเอาไว้นะครับด้านบนที่เขียนว่าร้านค้าคลิกเข้าไปเลยนะครับร้านขายอวนริมหาดสำเร็จนะครับร้านท่าชนะอวนลากนะครับ ผมโพอวนเข็นนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับนี่จัดไปนะครับตา3เซน N30 นะครับนี่ นี่นะครับดูให้ดู นะ เนี่ยนะครับขนาดนะครับ